ใครที่ตอนนี้คิดถึงคุณเหลือเกิน ขอไพ่บอกที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เดทพลังงานของคนราศีพิจิก The Moon พลังงานของคนราศีมีน แล้วก็ The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ ราศีพิจิก ราศีมีน ราศีเมถุนที่ขึ้นมา เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ น่ารัก มีความเจ้าชู้ มีคนเข้ามาชอบนะคะ พลังงานของคุณมีการมีความวิตกกังวลนะคะ ตอนนี้เหมือนกับคิดบางสิ่งบางอย่าง มีความวิตกกังวล มีความว้าวุ่นภายในใจนะคะ แล้วก็เดทเนาะ อาจจะเป็นบุคลิกที่มีความแข็งกระด้างนะคะ เป็นคนใจแข็ง เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย พร้อมเสี่ยงพร้อมลุย หรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในตอนนี้ คิดถึงคนเก่า แฟนเก่าไหมนะคะ เดทเนาะ เป็นพลังงานของแฟนเก่าคนรักเก่า แล้วก็ The Moon มีความเป็นห่วง มีความว้าวุ่นนะคะ หกเหรียญ ถ้าหากว่าเป็นนิสัยเป็นบุคลิกของคุณก็เป็นคนใจดี คนใจบุญ ชอบบริจาค เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็เหมือนอยากขอโอกาสจากคนในใจ อยากให้อภัยเขา อยากขอโอกาสจากเขาอีกสักครั้ง แล้วก็ยังคงเฝ้าคอยเขาอยู่ รอคอยเขาด้วยหัวใจที่ตั้งมั่นนะคะ เฝ้าคอยรอคอยอย่างใจจดจ่อเนาะ The Lover นะคะ นอกจากเป็นบุคลิกของคุณที่มีความสดใส มีความน่ารักแล้ว อาจจะหมายถึงตอนนี้นะคะ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเลือก ตัดสินใจเลือกระหว่าง move on หรือว่ารออยู่ที่เดิมนะคะ แต่ว่าภายในหัวใจ The Lover เนาะ เหมือนยังคงรักเขาอยู่ เขายังเป็นคนที่คุณรักนะคะ ยังคงมีความรักทุกครั้งที่นึกถึงกามเทพยังคงแผงสอนยิงเข้ามาตรงหัวใจของคุณนะคะ ยังคงรู้สึกรักเขา ถึงได้เฝ้ารอเฝ้าคอยแล้วก็อยากได้โอกาสหรือว่าอยากให้อภัยเขาอีกครั้งนั่นเอง ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ขอพลังงานของคนที่กำลังคิดถึงคุณในตอนนี้หน่อย เขาจะเป็นใครนะคะ คุณจะรู้จักเขาไหม ขอพลังงานของคนที่คิดถึงเหลือเกินนะคะ คิดถึงคุณเหลือเกินในตอนนี้หน่อย เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย หกเหรียญนะคะ ต่างคนต่างมีหกเหรียญ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณไหมนะคะ อยากขออภัยกันอีกสักครั้ง สี่ดาบ มีการเว้นวรรค มีการพักใจต่อกันไป ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ เจ็ดไม้ ต่อสู้ฝ่าฟัน ทำให้ดีขึ้น ปรับปรุงให้ดีขึ้น แก้ไขสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรค มีความไม่เข้าใจนะคะ หนึ่งไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเริ่มต้นกันใหม่ Strength พลังงานของคนราศีสิงห์รับมือกับปัญหานะคะ ฝ่าฟันกับอุปสรรค พูดคุยกันด้วยเหตุผลด้วยความเข้าใจไม่ทะเลาะนะคะ พลังงานของเขามีคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะ ราศีสิงห์อยู่ในธาตุไฟ พลังงานของเขาสามารถเล่าเรื่องราวของเขาได้เลยนะคะว่าอยากขอโทษที่เงียบหายไป อยากทำตัวใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ แก้ไขปัญหาที่มีร่วมกันได้ไหมนะคะ น่าจะเป็นคนที่มีประเด็นกันเนาะ ไม่น่าจะเป็นคนอื่นได้แล้วนะคะ หากว่าเขาคือคนที่คิดถึงคุณมากเหลือเกินในตอนนี้ ก็น่าจะเป็นพลังงานเดียวกันกับคนที่อยู่ในใจของคุณ คุณก็รอคอยที่จะให้โอกาสเขา เขาก็รอคอยที่จะขออภัยกับคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกนะคะ เขาจะทำยังไงต่อจากนี้หากว่าเขาคิดถึงคุณเหลือเกินในตอนนี้ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ หากว่าคิดถึงเหลือเกิน แล้วจะทำยังไงต่อ จะแอคชั่นยังไงนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาที Hangman นะคะ ห้อยหัวรอคอยนะคะ The Empress สามดาบ สองเหรียญ สามไม้ เขาคิดถึงนะคะ พลังงานของความคิดถึง คิดถึงมากๆ ตั้งแต่รอคอยต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันและกัน คิดแล้วคิดอีก คิดย้ำไปย้ำมา แล้วก็รู้สึกเสียใจในสิ่งที่ทำร้ายหัวใจคุณ ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ พลังงานของเขาก็เสียใจไม่ต่างกันนะคะ The Empress คุณคือคนที่เขารัก คนที่ ยิ่งเขารักมากเท่าไหร่ เขายิ่งรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจมากเท่านั้นที่ทำร้ายหัวใจคุณ คุณคือความรักของเขา คุณคือคนเดียวที่อยู่ในใจเขา คุณมีความสำคัญกับเขามากๆนะคะ ยังคงห้อยหัวอยู่แม้ว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปไหน มูฟออน จากความคิดความรู้สึกความคิดถึงที่มีถึงคุณไม่ได้ แต่น่าจะรู้สึกเหมือนกับละอายใจรู้สึกผิดนะคะ ที่ทำร้ายหัวใจคุณก่อนหน้านี้ พลังงานของเขาเหมือนกับยังอยู่ใน ในมุมของตัวเองไม่ได้ออกมาหรือว่าไม่ได้คิดจะ take action อะไรนะคะ พลังงานของเขาความอยากในใจเขา อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาปรับความเข้าใจ อยากมาแก้ไขปัญหา อยากปรับปรุงตัวใหม่ อยากขออภัย อยากขอโอกาสจากคุณนะคะ ที่เงียบหายไป ที่ทำร้ายหัวใจคุณ ทำให้คุณเจ็บช้ำ มีน้ำตานะคะ แต่ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ ตอนนี้น่าจะยังคงนิ่งๆเงียบๆต่อไปก่อนนะคะ พลังงานของการ action หรือว่าติดต่อมายังไม่มีนะคะ แต่อาจจะมีเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าคุณยังคงสำคัญที่สุดในใจเขานะคะ เป็น The Empress ในใจเขา และพลังงานของเขาก็ยังไม่ได้ มูฟออน จากคุณไปไหน ยังคงคิดถึงเรื่องราวของคุณ แล้วก็เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาซ้ำไปวนไปวนมานะคะ ถึงแม้เร็วๆนี้จะยังไม่มีเกณฑ์ว่าจะติดต่อมาหรือว่าจะทักมา แต่หลังจากนี้เขาก็อาจจะติดต่อมาก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของคนที่ต่างคนต่างเฝ้ารอเฝ้าคอยซึ่งกันและกันอยู่แล้วก็ต่างคนต่างไม่ มูฟออน ไปไหนนะคะ หากถึงเวลาที่ใช่และคุณทั้งสองคนเกิดมาเพื่อเป็นคู่กัน ยังไงฟ้าก็จะเหวี่ยงให้คุณทั้งสองคนกลับมาพบเจอกันอีกนั่นเอง